เห็นหลานไส้ยายบ่ เฟิดมาดถานแหม่ ก็ได้ยินว่ามันว่ามาแต่งหญิงแต่งหญิงอยู่ทั้งที่
โอ๊ยบ่ได้แต่งจักเที่ย
เฮ้ยมีคนโทรมามีคนโทรมา อย่าปากเด้อ
อืมอืม
ฮัลโหลครับยายเอออยู่หน้านี่ล่ะตอนเนี่ยเออข่อยลกกามืดมือดิ เออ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 กำลังว่าสิไปเตะบอลกับหมู่นี่ลกกาแล้วแล้วหัวแต่แล้วนี่ ฮะกูเรียกว่าข่อยไปกับเทยโอ้ยมันหาเลี้ยงนี่นี่โอ้ยบักเตะว่ายัยข่อยลูกข่อยใส่กุมตามันเลยดิเออเออเออจริงน้อยจะไปเตะบอลกับหมู่นี่
ละ อันอันเห็นหลานไส้ยายบ่ เฟิดมาดถานแหม่ คำหลงบ่เห็นมันมาถ่ายจิบอยู่นี่แหม่ล่ะ
คือหอยมันมาทางนี้วะติ
เห็นบ่
อันบ่เห็นจ้า
บ่เห็น
ฮะ
บ่เห็น
เอ้า ก็ได้ยินว่ามันว่ามาแต่งหญิงแต่งหญิงอยู่ทั้ง
เขาคือ
โอ๊ยบ่ได้แต่งจักเที่ยบ่
ที่
แม่นบ่
มีจ้า
โอ้
บ่แต่งจักเที่ย
ย
จ้าบ่เห็นบ่เห็น
โอ้ยยายไปหาน้ำกันขัน
จ้าจ้า
ไปน้ำหามันก่อน
ว่ามันมาทางนี้ละ เห็นมันตกฟาดมันเลยว่า
ไปเล่นใส่บุ
หามันกันได้ละ
เกียบแล้วแขนเฮา ว่าอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอ้า โอ้ย
ฉันไปเหี่ยวมาว่าหันฉันปวดเหี่ยวแห้ง
ยายมึงมาถามหาบังหันนี่
เมียน บ่หันยายมึง
ฮะ
พวกตุตกใจหมดเลย
เฮ้ยไปยายเปีย
โอ้
ถามทางไหนอ่ะ
ถามมันว่ามึงแต่งยิ่งมอ
เมียน
ว้าย
ฉันก็เลยบอกว่าอุ้ยบ่เห็นดอกจ้า
แล้ว
บ่มีหวังสิ
ดีดีมูโตตอบดีอุ้ยว่าสันฉันถือกล้าตีตายเท่
อุ้ยตกใจเบิด
แล้วมันมาไง ฉันเป็นกระเทยฉันแอบแม่นตลอดดิ อืม
สงสัยจะมาบอกให้ไปถ่ายคลิปแล้วว่างหันน่ะตกใจเบิดเนาะว่างหันนะ
รอดรอดรอดไป
จักตัวติดตัวไปจังไหน
เออดีมุดอันมุดเธอตอบเป็นอยู่อ่ะอุ้ยว่าสันฉันตายแท้
ฉันก็คิดอยู่
อุ้ย เฮ้ย มีคนโทรมามีคนโทรมา
เอาไว้ด่าจังสันอุ้ยด่าคืออะไรแท้
เลิศ
อืมแต่กระทวงฉันไปทัวร์เนาะ
ดำปีเลย
ใครโทรมาล่ะ
ยังไงวะอย่าปากเด้อ
อืมอืม
ฮัลโหลครับยาย เอออยู่หน้านี่ล่ะตอนเนี่ย เออข่อยลกกามืดมือดิ เออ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 กำลังว่าสิไปเตะบอลกับหมู่นี่ลกกาแล้วแล้วหัวแต่แล้วนี่ ฮะ กูเรียกว่าข่อยไปกับเทย โอ้ยมันหาเลี้ยงนี่นี่ โอ้ยบักเตะว่ายัยข่อยลูกข่อยใส่กุมตามันเลยดิ เออเออเออจริงน้อยจะไปเตะบอลกับหมู่นี่ เออลกกาหัวแต่แล้วว่าหันน่ะเออมืออื่นมาเสียวไปดำมันละ เออเออเออ ผู้ใดบอกบอกข่อยเด้อข่อยกลับไปเที่ยงข่อยไปใส่คุมตามันนี่ เออตำนี่ละเดี๋ยวจะไปเตะบอลกับหมู่แล้ว เออ โอ้ ลองออกเลย
ฉันละตื่นเบิดเนาะ
นี่แหละชีวิตฉันก็สิยุ่งชีละ
ความหายใจบ่ทั่วท้องว่ามันเธอสิบ่รอดแล้ว
ยังวะต้องแอบชูมือเด้อืมแอบมาสิบกว่าปีแล้ว
แต่เมีย
เมียเมียอยู่แต่ว่าฉันมาอยู่กับเธอฉันสบายใจกว่าเพราะว่าฉันใจเป็น
แม่นบ่
ละ เห็นหลานยายว่าอันเฟิร์สมาฐานไหมล่ะ
บ่ว่าเห็นเด้อจ้าเนาะบ่ไปเห็นเนาะ
อันคือคือคือหน้าคล้ายๆกัน
อันนี้
อุ้ยหนูลิลลี่จะมาขายจังได
อันนี้หมูหนูจ้า
เจ้
หมูหมูหมูนี่
เบิ่งขากับมันขามันอยู่เนี่ย
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นจ้า
กูเจอขามันได้มันเบิ่ง
บ่แม่นอีหลีติล่ะ
หมูหนูค่ะลิลลี่ลิลลี่
บ่แม่นบ่แม่น ลิลลี่ลิลลี่
โอ้ยคันซั่นบ่เห็นมันบ่ล่ะ
บ่เห็นจ้ามันมันอยู่ทางคนติจ้า
อืม
โอ้ยตาย
หนูบ่เห็นเด้
เห็น
ได้ยินข่าวว่าไปลกกา
เนี่ย
ไปไปไป
บางทีล่ะ
คือคืออยู่เนี่ย
ก็ไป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 นำหา
ฝากไปเลยฝากไปเลย
คืออยู่
หลานไปนำหาหลานมันขำใช้จิ๊บ
โอ้ย
โอ้ยไปใส่นอหลานกูนี่
ฮ่าแล้วก็ว่าเราไปเงี้ยนแล้ว
มันมาได้จังใดอ่ะกูบอกแล้วว่าให้มันโกนออกโกนออก
โอ้ยกูนี่อย่างคนขาคนขาดิ อุ้ยเจ้าคนฉันฉันลืมฉันลืม
ยาวกว่าของกูอีก ลิลลี่ขนวัวตัวเนี่ย
อุ้ยฉันลืม นี่กันนะ
อืม นมเธอออก
อุ้ยไปเพื่อฉันพากลับบ้านเนี่ยสิฟ้าไปไปเล่าอย่างบ่ได้หอดดอกเอาไปขี่มอไซค์กลับบ้านดีกว่าเดี๋ยวไปแต่งตัวไปท่านไปไปไป
จิเออปลาขันเฮา เออเออ ฉันเจ็บขาเลยฉันซอยเธอว่าหัน
ดีแล้วดีแล้วไปไปไป